แม่หญิง น้องด้า
แม่หญิงเรา
จะจับตัวน้องด้าไว้อย่าให้เขาอันนั้น พี่เบียร์จับตัวน้องด้าไว้น้องเบียร์
เอ้ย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 
น้องเบียร์ น้องเบียร์จับไว้อย่าให้เขาบีบคอตัวเอง
ชีวิตมันชีวิตมันชีวิตมัน
ข้าเจ้าอย่า
ชีวิตมัน
ข้าเจ้าข้าบอกข้าเจ้าแล้วว่าอย่า ใช่ข้าเจ้าข้ามาอยู่ที่นี่
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเบียร์ภาตะลอนนะคะ แล้วก็เบียร์ก็ได้มากับน้องด้าเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็คือเราตามหาน้องๆที่หายไป2คนจากเมืองลับแลนะคะ แล้วพอดีบังเอิญมาเจอกับแม่หญิงแก้วเงินนะคะ แม่หญิงแก้วเงินก็จะพาเรา
มาดูไร่นะคะเจ้าอันนี้ไร่ของข้าเจ้า
ค่ะ
ที่ไม่ใช่ในเมืองลับแลนะคะเจ้ามันเป็นข้างนอกสร้างมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะนะคะเจ้า
โอเคครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันเลยนะพี่
ค่ะ
พี่ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปนะก็กระต๊อบเขาอยู่ตรงนู้นนะพี่ๆนะโอ้ดูมะละกอนะพี่ๆนะ
ใช่ลูกดกมากเลยนะน้องด้า
นี่ผมเอาไปกินได้ไหมเนี่ยพี่หญิงแก้วเงิน
นี่นะคะมะละกอลูกดกมากเลยนะคะทุกคน
อันนี้มะละกอเนี่ยข้าเจ้าปลูกไว้ตั้งนานแล้วนะข้าเจ้าข้าเจ้าออกมาจากเมืองลับแลมาปลูกไว้นะข้าเจ้า มันต้นมันลูกดกมากเลยเนี่ยมันดีมากข้าเจ้าข้าเจ้ามาดูต้นนี้นะคะเจ้า ต้นนี้เป็นตัวผู้นะข้าเจ้าเขาเรียกกันตัวผู้ส่วนแบบนี้เขาเรียกว่าตัวเมียนะคะเจ้าที่มีลูกดกๆต้นนู้นนะคะเจ้า
อ๋อ ครับ
ข้าเจ้าเข้ามาได้เลยนะคะเจ้า
ครับก็พี่ๆนะดูเอาแล้วกันนะพี่ๆมะละกอเนี่ยดกมากๆเลยโอ้ยกล้วยก็ดกนะพี่เบียร์
ใช่
อุ้ยอุ้ยตัวอะไรวะ
โอ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่านกป่านะคะเจ้าเขาเรียกว่านกป่า
อ๋อนกป่านะอยู่ตามไร่ตามสวนตามนา
แต่เราห้ามฆ่ามันนะคะเจ้าเราฆ่าไม่ได้นะคะเจ้า
ตกใจเลยนี่เราก็
ไม่ต้องกลัวนะน้องด้าไม่ต้องกลัวนะ
อันนี้เราเนี่ยเดินเข้ามาถึงยังกระต๊อบ
อันนี้กระต๊อบของข้าเจ้านะคะ
นี่มาถึงกระต๊อบของแม่หญิง
สร้างไว้ตั้ง
แก้วเงินแล้วนะคะ
ตั้งแต่ปู่ย่าแล้วเขาสร้างไว้ให้มันก็เก่ามากแล้วนะคะเจ้าเพราะว่าข้าเจ้าไม่ได้ซ่อมบำรุงอะไรเลย
มันก็ผุพังไปตามกาลเวลานั่นไม่หญิงแก้วเงินนะ
ใช่ค่ะเจ้ามาทางนี้เลยนะคะเจ้า
อุ้ย
โอ้ยไล่ไม่หญิงแก้วเงินเนี่ยก็พูดตรงๆนะสวยเหมือนกันนะพี่สวยและใหญ่มากๆเลยนะ
ข้าเจ้าเพราะว่า ข้าเจ้านานๆทีมาดูนานๆทีมาดูไม่ค่อยได้มา เพราะว่ามันออกมาลำบากเหมือนกันนะข้าเจ้า
ครับ
ข้าเจ้าดูได้นะข้าเจ้า มานั่งพักกัน
นี่ กระต๊อบของแม่หญิงแก้วเงินนะพี่ๆนะเราได้ขึ้นมากันถึงยังกระต๊อบของแม่หญิงแก้วเงินแล้วนะครับพี่ๆ
โอ้ยเหนื่อยมาก
นี่
<laughs> เขาสูงแล้วด้านเนาะแล้วก็ชันด้วย
ครับเหนื่อยเหมือนกันนะพี่ๆนะ
ดูรอบๆได้นะข้าเจ้า
แม่หญิงแก้วเงินมาทำคนเดียวเหรอคะ
มากับสามีนะข้าเจ้าแล้วก็ลูกแต่วันนี้ข้าเจ้าออกมาคนเดียวนะข้าเจ้า เพราะว่าสามีติดธุระข้างในแล้วก็ลูกก็ต้องอยู่ข้างในข้าเจ้าข้าเจ้ามาได้คนเดียวข้าเจ้า
อ๋อ
อันนี้ แม่หญิงเคยมีอะไรมารบกวนแม่หญิงแก้วเงินบ้างไหมเวลาที่อยู่ในกระต๊อบแห่งนี้เนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่า บ้านที่มันใกล้เคียงกับแถวนี้ก็ มันก็มีนะแต่ว่ารู้สึกมันห่างกันมากเลยอะ
ใช่ข้าเจ้ามีค่ะข้าเจ้า
เคยมีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่ามันแบบ ไม่คาดคิดไหมแม่หญิงแก้วเงิน
มีข้าเจ้า เพราะว่าข้าเจ้าคราวนั้นข้าเจ้าก็มาคนเดียวก็เคยมีเหตุการณ์ แต่บังเอิญสามีตามมาที่หลังก็เลยช่วยข้าเจ้าไว้ข้าเจ้า พวกเจ้าก็มาต้องระวังกันด้วยนะข้าเจ้า อย่าพูดอะไรมั่วซั่วหรือไม่ก็อย่าลบหลู่อะไรนะข้าเจ้า
ครับ
ต้องระวังนะข้าเจ้า ที่นี่มันอันตรายนะข้าเจ้า
อืม เหมือนว่าผมจะได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันดังมาจากไกลๆนี่คือเสียงอะไรเหรอครับแม่หญิง นั่นน่ะ
เสียง วิญญาณหรืออะไรประมาณนี้ต้องระวังนะข้าเจ้า น่ากลัวนะข้าเจ้าข้าเจ้าข้าเจ้าอย่าพูดสิข้าเจ้ามันอันตรายนะข้าเจ้า
อืม อ๋อครับครับ
ข้าเจ้าต้องเงียบๆไว้ได้ยินเราพอเราได้ยินอ่ะเราต้องเงียบไว้นะข้าเจ้า
ครับ
ข้าเจ้าแบบนี้ไม่ได้นะข้าเจ้า
ครับครับแม่หญิงแก้วเงินครับโอเคนะพี่ๆนะ โอ้ย พี่ๆคือ เย็นดีมากเลยนะครับพี่ๆนะหญิงแก้วเงิน
สวัสดีข้าเจ้า
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแม่หญิงแก้วเงิน
ข้าเจ้า
พี่ๆผมบอกไว้เลยนะว่า อากาศเนี่ยคือเย็นมากๆแล้วก็ไร่เนี่ย ภูเขาสองฝั่งเนี่ยเหมือนว่าตรงนี้เราอยู่ตรงกลางนะไร่ทั้งไร่มีทั้งสองฝั่งเลย
ใช่
สวยมากๆเลยนะพี่ๆนะ แล้วก็มันมีเขาเรียกว่าอะไรหน่อไม้อ่ะ ขนาดนี้นะพี่ๆนะบางลูกนะโอ้บางลูกนี่น่ากินมากเลยนะพี่ๆใช่ของแม่หญิงแก้วเงินไหมครับ
ลูกใหญ่มาก
ใช่ข้าเจ้าข้าเจ้าปลูกไว้มันไม่ได้ปลูกไว้มันเป็นของธรรมชาติอะข้าเจ้ามันตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วข้าเจ้าตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วข้าเจ้า
เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะพี่ๆนะที่วันนี้เราเนี่ยได้มาเที่ยวกันอย่างที่นี่นะคือไม่ใช่ว่ามาเที่ยวหรอกจริงๆแล้วเราเนี่ยมาตามหา มาตามหาคนที่ท่านลุงเนี่ยเขาให้มาตามหานะแต่พอดีบังเอิญว่าผมก็ตามหาเนี่ยใกล้ๆกับเมืองลับแลก็คือมันก็ติดกันแต่ว่าเผอิญได้มาเจอกับแม่หญิงแก้วเงินพอดีเนี่ยคือแบบว่า คือเอาตรงๆเลยก็ โชคดีมากนะก็ ไม่รู้ว่า สองคนนั้นเนี่ย เอ้ยไม่ใช่สองคนนั้นแค่คนเดียวนะที่ยังหาตัวไม่เจอนะ ว่าเขาเนี่ยได้มาอยู่ที่นี่หรือเปล่านะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะลงมาจากที่นี่หรือเปล่า เฮ้ยมีเสียงไก่ด้วยนะไก่ป่าหรือเปล่าแม่หญิงแก้วเงิน
มันเป็นไก่ป่าข้าเจ้ามันมาตามธรรมชาตินะข้าเจ้า แต่ข้าเจ้าเจอแล้วอย่าไปทำอะไรเขานะข้าเจ้า
อื ม
เพราะว่าเขาก็รักชีวิตของเขาเหมือนกับเรารักชีวิตของเรานะข้าเจ้า
อืม ครับผม แม่หญิงแก้วเงินนี่ แม่หญิงแก้วเงินนี่เคยถือศีลบ้างไหม
ถือมันจะ มีวันที่เราถือศีลแต่ เราต้องนับ ว่าวันไหนวันไหนพอเรานับแล้วเราก็ต้องถือศีลวันที่เราถือศีลนี่เราต้องเข้มขัดนะข้าเจ้าไม่ได้นะข้าเจ้าเราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่ไม่ได้นะข้าเจ้า
อืม อืม ไม่ อืม
แล้วพวกเจ้าล่ะเคยถือศีลไหมข้าเจ้า
ผมเคยนั่งสมาธินะ
ดีมากข้าเจ้าการนั่งสมาธิก็ช่วยให้เราสติเราสงบจิตใจเราสงบนะข้าเจ้า
ครับแม่หญิงแก้วเงิน แม่หญิงแก้วเงิน ที่ทำอาหารของแม่หญิงแก้วเงินอยู่ไหนอะ
อันนี้ข้าเจ้าไม่ได้มาบ่อยๆนานๆข้าเจ้ามาแต่ข้าเจ้าเอาของกลับไปหมดแล้วนะข้าเจ้าเพราะว่าอันนี้ข้าเจ้าบังเอิญมานะไม่ได้ตั้งใจมาเจอพวกเจ้านี่มันเป็นบังเอิญมากๆนะข้าเจ้า
อืม เป็นความบังเอิญที่เราได้เจอกันนะครับพี่
ใช่ข้าเจ้ามันเป็นความบังเอิญมากๆก็ยินดีมากๆที่เจอน้องด้าอันนี้ใครนะน้องด้า
พี่เบียร์ชื่อพี่เบียร์
อ๋อเพื่อนน้องด้าใช่ไหมข้าเจ้า
เป็นพี่
เป็นพี่ชายพี่สาวอ๋อ
อืม ว่างๆไม่เออแม่หญิงแก้วเงินก็ไปเที่ยวที่หมู่บ้านผมได้นะ
ถ้ามีโอกาสก็จะไปนะคะเจ้าจะได้พาทองคำไปด้วยนะคะเจ้า
ครับ ครับอ่าเอออ๋อทองคำอยู่กับพ่อเนาะ
ใช่ข้าเจ้าเขาอยู่ข้างในนะคะเจ้า
อืม ทองคำอยู่กับพ่ออยู่ที่เมืองลับแลนะครับพี่ๆนะ
เจ้า
อืม เป็นยังไงบ้าง
เดินดูได้นะข้าเจ้าข้าเจ้าไม่เดินก็นั่งดูนั่ง
นั่ง
คุยกันนะ
ชมเอาดีกว่าแม่หญิง
ได้ข้าเจ้าก็เดินขึ้นมากันเหนื่อยๆแต่ข้าเจ้าไม่มีอะไรให้พวกเจ้าเลยเพราะว่าข้าเจ้าบังเอิญมาจริงๆเนี่ย
โอ้ อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำอะไรกินต้มมาม่ากินกันดีกว่านะพี่เบียร์นะ
ได้ บรรยากาศก็ดีมากเลยเนาะ น้องด้าเป็นไรอ่ะแม่หญิง
ด้าเป็นอะไร ก็เมื่อกี้ที่มากันใช่ไหมที่ทักเสียงกันนั่นน่ะ แปลกๆ
เกี่ยวกันไหมแม่หญิงที่แม่หญิงบอกเมื่อกี้ใช่ไหม
เกี่ยวเจียว ดูก่อน ข้าเจ้าดูก่อน ว่าเขาเป็นอะไร บางทีอาจจะไม่ใช่ที่เราคิดกันก็ได้ เราดูก่อน น้องด้า น้องด้า น้องด้า
น้องด้า น้องด้า แม่หญิงน้องไม่ตอบเลย
ดูก่อน ดูก่อนข้าเจ้า
ดูก่อนใช่ไหมคะ
เราต้องตั้งสติกันก่อน น้องด้า น้องด้า
เฮ้ย
แม่หญิง
น้องด้า
แม่หญิงเราจะ แม่หญิงเรา
จะจับตัวน้องด้าไว้อย่าให้เขาอันนั้น พี่เบียร์จับตัวน้องด้าไว้ น้องเบียร์
เฮ้ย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 
น้องเบียร์ น้องเบียร์จับไว้ อย่าให้เขาบีบคอตัวเอง
ชีวิตมันชีวิตมันชีวิตมัน
ข้าเจ้า อย่า
ชีวิตมัน
ข้าเจ้า ข้าบอกข้าเจ้าแล้วว่าอย่า
อย่าทักใช่ไหม
ใช่ ข้าเจ้า ข้ามาอยู่ที่นี่เนี่ย ข้าได้ยินอะไรข้าไม่
เออเออเออ
น้องด้าอย่า
เยอะ
แม่หญิงแม่หญิง
เขาจะเอาชีวิตเขา เขาจะเอาชีวิตมัน
แม่หญิงก็ยังคิดไม่ออกเลยพี่เบียร์
เขาจะเอาชีวิตมัน เขาจะเอาชีวิตมัน
แม่หญิงคิดไม่ออกเลยเนี่ย แต่จับเขาไว้ก่อนอย่าให้เขาบีบคอเขา
เขาจะเอาชีวิตมันเขาจะเอาชีวิตมัน
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยเขาจะเอาชีวิตมัน
อย่า วันหลังอย่าทักแบบนั้นนะ ช่วยกันจับก่อน
ไปออกไปเอาชีวิตมันเอาชีวิตมันเขาจะเอาชีวิตมันเขาจะเอาชีวิตมัน มันลบหลู่ฮะมันได้ยิน มันไม่ยกมือไหว้ทำไมมันไม่ยกมือไหว้
ใช่ข้าเจ้าลืมไปเลยว่าต้องไหว้ก่อน
มันได้ยิน ทำไม ทำไม
พวกเจ้ามาพวกเจ้าไม่ได้ขอ
เออเออ
ขออนุญาตเขา
เออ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 
น้องด้ายา
เออเออ
แม่หญิงเรา
เจ้าอีก
ต่อเนี่ย
เจ้าอีกคนเฮ้ยไป
อย่า อย่า
ไป
อย่าทำ
เจ้าอีกคนเฮ้ยเฮ้ย
จับตัวเขาไว้
เฮ้ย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 
จับไว้
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวข้าเจ้าจะไป ข้าเจ้าจะหาของก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ย
เอาเขา นอนคว่ำก่อน เดี๋ยวข้าเจ้าจะใส่เข้าไปนะ เจ้าต้องตั้ง สติ เจ้าต้องตั้งสติ เขาไม่
อืม
ทำยังไงต้องบีบจมูกไว้ เอ้า ให้ขออันนี้ก่อนแป๊บนึง ปล่อยปล่อยปล่อย วันหลังพวกเจ้ามาข้าก็ลืมสนิทไปเลยว่าต้องไหว้ขอพ่อปู่ก่อนที่พวกเจ้าได้ยินเสียงเนี่ยเป็นเสียงของพ่อปู่เนี่ย ถึงแม้ไม่ใช่ข้างในก็ตามนะ เป็นข้างนอกเพราะว่าไล่เนี่ย เราก็ต้องไหว้พ่อปู่ก่อน ต้องขอพ่อปู่ก่อนนะเจ้า ปล่อยเขาสักพักนึง ข้าตกใจข้ายังตั้งสติไม่ทัน แต่ตอนนี้ ตั้งสติได้แล้ว ปล่อยเขาอยู่สักพักนึง ดู
ต้องขอบคุณแม่หญิงแก้วเงินมากเลยนะคะ
เจ้า เจ้า น้องเบียร์เป็นอะไรไหมเนี่ย ไม่เป็นไรใช่ไหม
เจ็บหัวนิดหน่อยค่ะ
โอ้ยข้าเจ้าขวัญเอ้ยขวัญมาข้าเจ้า น้องด้า
อันนี้น้องด้าจะหายดีแล้วใช่ไหมเจ้าคะ
เดี๋ยวเขาก็หายข้าเจ้าพอเขาหายแล้วก็ให้ไหว้พ่อปู่ขออนุญาตพ่อปู่เพราะเมื่อกี้น้องด้าทัก น้องด้าไม่ได้ พอน้องด้าได้ยินเสียงปุ๊บน้องด้าก็ทักวันหลังเราไปไหนก็ตาม เราเข้าไปในป่าหรือทำอะไรก็ตาม เราได้ยินเสียงห้ามทักเด็ดขาดเข้าใจไหม
เข้าใจ
อย่าลืม ถ้าพวกเจ้าลืมเนี่ย ก็จะเป็นแบบเนี้ยข้าเจ้าก็มีส่วนที่ผิดเหมือนกัน เพราะข้าเจ้าไม่ได้ขออนุญาตพ่อปู่ก่อน ข้าเจ้าก็ต้องขอโทษน้องเบียร์ด้วยนะข้าเจ้า ที่ทำให้น้องด้าเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บเดียวน้องด้าก็จะ กลับมาเหมือนเดิมแต่ให้เขา สงบ
แรงเยอะมากเลย
แรงเยอะมากข้าเจ้านี่ไม่ไหวเลยมือข้าเจ้าปวดเนี่ย เราดูก่อนนะน้องเบียร์น้องเบียร์ยังต้องตกใจนะลูก เราดูก่อนเราดูก่อน น้องเบียร์ไม่ต้องกลัวนะลูก แต่น้องด้าก็กลับมาเหมือนเดิม โอ้ย ข้าตกใจหมดเลยข้าเจ้า ดีขึ้นไหมข้าเจ้า ข้าเจ้า ขวัญเอ้ยขวัญมาลูก ดีขึ้นไหมข้าเจ้า เขายังมึนๆอยู่ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ เดี๋ยวเขาให้เขาพักก่อน
ด้าเมื่อกี้เป็นอะไรรู้ตัวไหม แสดงว่ายัง
เมื่อกี้ผมเป็นอะไรไปอ่ะพี่เบียร์
น้องเบียร์บอกเขาสิ
เมื่อกี้เจ้าโดนพ่อปู่ใช่ไหมแม่หญิง
เจ้า ใช่พ่อปู่จะ
โดนพ่อปู่เข้าสิงนะเพราะก่อนเรามา เราไม่ได้ไหว้
ไม่ได้ขออนุญาตพ่อปู่
ใช่ไม่
เพราะว่าถ้าเข้าไปข้างในก็ต้องขออนุญาตแต่เข้าไม่ได้นะคะเจ้าเพราะว่าเขาไม่ให้เข้าอยู่แล้วแต่ว่าออกมาข้างนอกเนี่ยต้องก็มีพ่อปู่อยู่พ่อปู่ก็ดูแลสถานที่ดูแลที่ต่างๆเราก็ต้องขออนุญาต ข้าเจ้าไม่ได้ขออนุญาตให้เจ้าแล้วเจ้าก็ทักเสียงที่ ได้ยินใช่ไหมข้าเจ้าแล้วข้าเจ้าก็ทักแล้วก็เลยเป็นแบบเนี้ยข้าเจ้า ข้าเจ้าต้องขอ
อ๋อ
อนุญาตเขาแล้วก็ขอโทษเขานะคะเจ้า เดี๋ยวน้องด้าก็น้องด้ารู้ตัวไหม
รู้ตัว
น้องด้ารู้ตัวเหรอ ที่น้องด้าทำอย่างนี้ไม่ได้นะลูก แล้วที่เมื่อกี้น้องด้าตก เป็นลมไปน้องด้ารู้สึกตัวไหม
ไม่รู้ตัวแล้ว
ไม่รู้ตัวเลยเหรอ
อยู่ก็วูบไปเลยอ่ะ
ใช่แล้วข้าเจ้า
ทำไมมันเหนื่อยอะเหนื่อยมากเลย
แต่ก็ปกตินะคะเจ้า พี่เบียร์ต้องดูแลน้องด้วยนะคะเจ้า
เมื่อกี้เนี่ย มันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆก็วูบ
อืม
ไปเลยอ่ะ
อืมอืม ก็เป็น อย่างนั้นแหละข้าเจ้าถ้าข้าเจ้า
ตกใจมากกับแม่หญิงแก้วเงินก็คือแบบแรงเยอะมากเลยเนาะแม่หญิงแก้วเงินเนาะ
ใช่ข้าเจ้าข้าเจ้าแรงเยอะมากข้าเจ้าจะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย นั่งพักก่อนข้าเจ้า
ครับท่าน
เดี๋ยวข้าเจ้าขออนุญาตไปเก็บอันนี้ก่อนนะข้าเจ้าเพราะว่ามันเป็นของที่ต้องติดตัวไว้ข้าเจ้า
ครับครับ ครับ แล้วผมต้องทำยังไงต่อครับแม่หญิงแก้วเงิน
เจ้าก็ยกมือขอขมาหรือไม่ก็ขอโทษแล้วขออนุญาตเข้ามาในสถานที่แห่งนี้แค่นี้ ข้าเจ้าทำกันได้เลยนะคะเจ้า
ก็ วันนี้ ผมต้องขอโทษพ่อปู่ด้วยนะครับที่เข้ามาโดยไม่ได้ขออนุญาตท่าน ก็วันนี้ผมก็ได้เข้ามาแล้วผมก็ขออนุญาตท่านด้วยนะครับที่จะเข้ามานะเข้ามา กลางสถานที่อย่างนี้เข้ามาบริเวณแห่งนี้ถ้าผมทำอะไรที่มันไม่ถูกใจหรือว่ามันไม่ดีผมต้องขอโทษพ่อปู่ด้วยนะครับผม
ดีแล้วข้าเจ้าได้บอกพ่อปู่ให้แล้วเหมือนกันข้าเจ้าพูดพวกเจ้าก็บอกพ่อปู่แล้วพ่อปู่เขารับรู้แล้ววันหลังถ้าพวกเจ้ามาที่นี่ก็ขออนุญาตพ่อปู่หรือไม่ก็ขออนุญาตสถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะเจ้า
ครับ อ๋อพี่ เมื่อกี้นะครับพี่ๆนะคือ น้องด้าไม่รู้ตัวเลยนะครับพี่ๆนะเห็นพี่เบียร์กับ แม่หญิงแก้วเงินเนี่ย เขาได้บอกนะว่าพ่อปู่เนี่ยเขาได้เข้าร่างของผมนะซึ่งเขาบอกว่า ผมเนี่ยเข้ามาเนี่ยโดยไม่ได้รับอนุญาตนะซึ่งแล้วก็เข้ามาเนี่ย ไปทักเสียงอะไรก็ไม่รู้นะพี่ๆนะก็มันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีเอามากๆเลยนะ ตอนนี้ก็บอกเลยว่า มือไม้ผมก็ยังมีสั่นๆอยู่นะ เหมือนฝนจะตกด้วยนะ ผมก็โอเคไม่เป็นไร
เหมือนฟ้าเริ่มครึ้มๆเนาะน้องดาเนาะ
ครับ โอเคไม่เป็นไร โอ้หายใจไม่ทั่วท้องเลยไม่หญิงแก้วเงิน
อากาศดีนะคะเจ้าโชคดีที่วันนี้อากาศดีที่ข้าเจ้ามากันทั้งสองคนนะคะเจ้า
แม่หญิงแก้ว
ครับ โอ้โห เฮ้ย สังเกตมีห้างตรงนู้นด้วยนะ พี่เบียร์เห็นไหม
เออเออใช่มีห้าง
แม่หญิงแก้วเงินนั่นคือห้างอะไรเหรอครับ
สามีของข้าเจ้าทำไว้นะข้าเจ้าก็ไม่ได้ทำรายละเอียด เขาเอาไว้ ก็ถามเขาก็ไม่ได้ทำรายละเอียดมากข้าเจ้าเขาถามเขาบอกว่า เฝ้าหมูเฝ้าอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
ข้าเจ้าเฝ้าหมู
อ๋อหมูป่าเขาชอบลงมากินอ่ะเนาะบนเขาเนี่ยหมูป่าเขา
ใช่มากินผลไม้
ชอบลงมากินของเนี่ยนะ เข้าใจได้นะครับพี่ๆนะ
ตอนนี้เราก็จะเดินสำรวจรอบๆบ้านก่อนนะคะ
ข้าเจ้าเดินเดินระวังนะข้าเจ้า บ้านมันนานแล้วมันผุพังตามกาลเวลาแล้วเพราะว่าสามีของข้าเจ้าก็ไม่ได้ทำตั้งแต่
อืม อืม
ปู่ย่าของข้าเจ้าแล้วนะข้าเจ้าเดินระวังนะข้าเจ้า เดินดูได้นะข้าเจ้าแต่ต้องระวังกันด้วย
เดี๋ยวเห็นหน่อไม้ไหมนู่น
อืมเห็นอยู่
ลูกเบลเลอร์เลยนะ
ลูกใหญ่มากเลยนะคะทุกคนหน่อไม้
นี่ต้นอะไรเนี่ย มะเดื่อเหรอ
มะเดื่อป่าข้าเจ้า
มะเดื่อป่า
อื
มะเดื่อป่านี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยลูกไม่ค่อยใหญ่เลยลูกมันเล็กๆกินพอดีคำเลย
ม
อันนี้มันกินไม่ได้นะข้าเจ้า
อ้าวกินไม่ได้เหรอ
มันไม่ใช่มะเดื่อที่เขากินใช่ข้าเจ้า
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
แต่ไม่รู้ข้างนอกอาจจะกินได้แต่พวกข้าเจ้าไม่ได้กินกันนะข้าเจ้าข้าเจ้าก็เลี้ยงไว้ ให้มันร่มเย็นที่บ้าน อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องเบียร์ โอ้โอ้น้องด้าเดินระวังนะลูกดูน้องเบียร์หน่อย
พี่เบียร์เป็นอะไรเปล่าพี่เบียร์
โอ้ย
พี่เบียร์ ขอทราบว่าพี่เบียร์
โอ๊ยเจ็บขานิดนึง
โอ้น้องเบียร์จะ
ขอโทษพี่ครับ
ค่อยๆนะลูก
เฮ้ยพี่เบียร์
โอ้ยน้องเบียร์เดินไม่ดูเลยลูกเอ้ย พระเจ้าบอกแล้วน้องด้าดูพี่หน่อย
โอ๊ย โอ๊ย
เจ็บไหมพี่เบียร์
เจ็บ
ขาเขาน่าจะแพงนะโอ้โห
โอ๊ย
น่าจะแพง
ค่อยๆนะลูก
ขาเขาน่าจะแพงนะ โอ้
โอ๊ย
โอ้
โอ๊ย โอ๊ย
เบียร์แป๊บนึงมันยังไม่เข้าล็อก โอ้
โอ๊ยน้องด้าเจ็บ
รอแป๊บนึง
น้องด้า
ยังไม่เข้าล็อก
โอ๊ย น้องด้า
ผมมียาอยู่
อ๋อ เรื่องแบบนี้ข้าเจ้าก็ทำไม่เป็นนะน้องด้า เพราะว่าสามีของข้าเจ้า
ดี ดีนะพี่ๆนะ
โอ๊ยเจ็บมากเลยค่ะ
ไม่รู้
ผมเอายามาอยู่นะ
โอ้ลูกใจเย็นๆลูก
พี่เบียร์
โอ้
ดังมากเลยนะพี่ๆนะดังกรอบเลยนะพี่ๆดังกรอบเลยพี่ๆได้ยินไหม โอ้โอ้
โอ๊ ย
ดู
โอ๊ย
ทนหน่อยพี่เบียร์ทนหน่อยทนหน่อยกดดูนะครับดูกดดู
โอ๊ ย
ดู
โอ๊ย
โอ้ โอ้
โอ๊ยเจ็บ
น่าจะดีขึ้นแล้วแหละ
พักก่อน
มัน ถึงมัน
มันแพง
หนักเลยอะ พี่เบียร์ลองเอาขาทาบพื้นหน่อยดูดิได้ปะ พี่ลองเอาขาทาบพื้นดูได้ปะ
ไปนะลูก
ได้ไหมได้ไหม เออค่อยๆดูค่อยๆเดินระวังด้วยระวังด้วย
น้องด้าอ๋อน้องด้า ค่อยๆนะลูกเอ้ย
นั่งนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน เดี๋ยวนั่ง
พี่เบียร์
พอดีเลย
เมื่อกี้พี่เบียร์ไปดูท่าไหนไปลงท่าไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะสะดุดไอ้ไม้ที่พี่เบียร์นั่งทำนั่นแหละมั้ง
ใช่น่าจะสะดุดอันนี้แล้วก็ตกลงไป
อ๋อไม่เป็นไรแล้วจะเดินก้าวไหวไหมเนี่ย
ไว้เพราะว่าเรามาไกลมาก
ถ้าพี่เบียร์เดินกลับไม่ไหวยังไงก็ อดทนเลยนะพี่เบียร์ผมคิดว่าพี่เบียร์ยังไงก็ต้องเดินกลับให้ไหวนะเพราะว่า ยังไงก็ต้องไหวถ้าไม่ไหวยังไงผมให้พี่เบียร์ขี่หลังก็ได้ มีหญิงแก้วเงิน ไป
อ้าว